อ้าวเพื่อนๆมาเลยมาเลยทำบุญเสร็จก็ต้อง มาวันนี้ Vivi มีเมนูอะไรมาดูเลยค่ะ มาเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ คิดถึงแม่ทำบุญ มาเด้อเปิดเพลงพี่ไทยบ้านนอก เมนูสุขภาพกับ Vivi มาเด้อยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ <laughs> เมนูวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi เป็นทางการมาดูสิ เมนูวันนี้มีแต่ เมนูสุขภาพนะคะ คิดถึงแม่เด้อวันนี้อันนั้นเห็ดเห็ดสไตล์ปิ้นนี่จะมาทำข้าวข้าวอบเห็ดเห็นไหม สีนี้เป็นสีธรรมชาติ ถ้าภาษาฝรั่งเขาก็จะเรียกว่ารีซอตโต้อันนี้เมนูจากอิตาลีข้าวอบเห็ดข้าวอบเห็ดนะคะ แถมด้วยผัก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  ผักผักผักผัดผักรวม ผัดผักรวมกับข้าวนะคะข้าวอบเห็ดสีนี้เป็นสีที่ที่สไตล์ปิ้นจะมีราคาแพงอบ นะคะถ้าเห็ดเยอะๆเขาจะอบ อบแล้วเขาก็จะมาแพ็คขายเป็นแพ็คๆอย่างนี้นะคะ ชื่อเห็ดเห็ดเห็ดนี้จะมีกลิ่นหอม special มีราคาแพงมากเห็ด สไตล์พินส์ นะคะมาดูเมนู คุณแม่ค่ะแม่เด้อ คุณแม่อยู่บนท้องฟ้าเมนูวันนี้ Vivi คิดถึงแม่ซุปเห็ดฟางใส่ ใส่ปลานะคะใส่ซุปเห็ดใส่ปลาแล้วก็มีผัก อันนี้มะระนี้ก็ไปขูดมะระก็ คำว่าป่นปลาป่นปลา ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าซุปเห็ดเนาะ ถ้าบ้านเราเรียกว่าป่นเห็ดเฟี้ยงใส่ ปลา <laughs> พูด อันนี้อาหารอีสานถ้าไม่มีน้ำพริกวันนั้นแปลว่าไม่ ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งดูสิพริกสดพริก เศรษฐกิจพอเพียงแปลว่าไม่ให้รวยนะจ๊ะปลูกเองกินเองนักเลงพอดูสิผักแพรว เดี๋ยวจะไปอุ้มพริกก็หนาวแล้วเก็บเข้า ช่องฟิตเอาไว้แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว Vivi จะกลับ เดือนมกราวันที่เก้าก็บินไปแล้วไปหนึ่งเดือนค่ะไป กับไทยหน้าหนาวเก็บสวนแล้วกลับมาอีกก็ปลูกอีก <laughs> ชีวิต มีความสุขนะคะ น้ำพริกนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมข้าวร้อนๆผักเยอะๆนะคะผักสารพัดผักนะคะ เมนูสุขภาพของ Vivi นะคะ เที่ยงวันวันนี้วันดีวันพระคิดถึงแม่ก็เลยทำซุป มาเด้อคุณแม่ยายโองเอ้ย โอ่งแปลว่าตุ่มน้ำ <laughs> แม่ เจริญตามแม่แม่สอนให้เราเป็นคนดีของสังคมแล้วก็อยู่พอเพียง นะคะ ตาม ในหลวงรอเก้าปลูกเองกินเอง ขนาดอยู่เมืองนอกปลูกพริกสามกระถางก็กินไม่หมดแล้วค่ะพริกเผ็ดมากเผ็ดเผ็ด ถ้าป่นปลาบ้านเราก็จะกับมะม่วงถ้าไม่มีมะม่วงก็บีบมะนาวลงไปในป่น ถ้าใครชอบ เปรี้ยวๆธรรมชาตินะคะ ซุปเห็ดกับผักแพรวกับ ผักผักผักทานผักเยอะๆนะคะ อยากสุขภาพดีเมนู Vivi นี่ชอบแต่เมนูสุขภาพ ทานผักเยอะๆนะจ๊ะนะจ๊ะ ผัดผักรวมก็ได้ ทานป่นปลากับ ถ้าไม่มีข้าวเหนียวก็ข้าวสวยนะคะ ตุยเลยตุยเลยไปนะคะ เพื่อนๆ รักทุกคนใครอยาก มีบุญวาสนาอยากชีวิตดีเราก็ต้องทำเองชีวิตเราก็ต้องดูแล สุขภาพเราไปด้วย นะคะ ใครหิวยกมือขึ้น จะนึ่งข้าวเหนียวตุ้ยเหรอ <laughs> คุยป่นบ่ นะคะ รักทุกคน I love you everybody everyone bye bye ไปละ รอนานไม่ได้เดี๋ยวน้ำลายหก bye bye เดี๋ยวจะไปปอกมะละมะละนะลูกมะละแมวมะละใหญ่ กินกับป่นปลา น้ำพริก ป่นปลาใส่เห็ดฟางนะจ๊ะดูเห็ดเห็ด เห็นเห็ดไหมจ๊ะ กลืนน้ำลายก่อน <laughs> ไปละค่ะ เมนูพิเศษวันนี้